EFM on TV. ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
มั่วนิ่มแล้วเนี่ย
จริงแน่นอน
มั่วนิ่มสุดๆ
เขาเป็นผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ใกล้ผมได้
อ่ะ
คือหมายถึงว่าตอนนั้นเนี่ยแฟนเพลงเนี่ยกรี๊ดแล้วก็เป็นแฟนคลับแบบโอ้โหเหนียวแน่นมากๆเขาเดินมาบอกผมเลยนะว่า
อือฮึ
พี่มอส หนูพูดจากใจเลยนะ คนอื่นเนี่ยเข้าใกล้พี่มอสน่ะหนูไม่ยอม
เออ
แต่มีคนเดียวที่ใกล้ได้หนูยอมพี่อ้อม
ต้องยอมรับนะคะวงการบันเทิงมันไม่ได้ง่ายว่าอยากประกาศว่าเป็นแฟนใครอยากคบใครก็ได้เพราะว่าเราถูกหวงเราถูกดูแลเราถูกคาดหวังแต่พอมาถึงจุดหนึ่ง
อืม
พี่สองคนนั่นแหละควรจะเป็นแฟนกันหนูรับได้
มันก็เลยเป็นคู่ขวัญแบบที่ ดูแล้ว มีความพอดีน่ารักไม่ได้ถึงขนาดว่าโอ้โห คนนี้ต้องเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบว่าขอประกบคู่หน่อยนะ
ได้เห็นแล้วมีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ฮะ ก็ต้องบอกอีกฮะว่าถ้าเกิดว่าคอนเสิร์ตนี้ไม่มีอ้อมก็คือผมก็ไม่จัดเพราะว่าเขาก็คือหนึ่งในตำนาน 25 ปีของมิสมอสครับ
เวอร์รุ่นนี้เราทั้งมอสอ้อมเนี่ยนะคะ
ไม่มาไม่ได้แล้วนะ
อืม
เราต้องขอขอบคุณมากมายจริงๆ เพราะว่าตอนนี้บัตรของคอนเสิร์ตนี้นะครับปฏิภาณปาร์ตี้ 25 ปี Mr. Moss ต้องพูดว่า sold out
หมดแล้วนะครับเรียบร้อยเลยใครที่มีบัตรแล้วกำเอาไว้ให้ดี
แล้วนอนกอดแล้วก็ฝันถึงความสนุกที่มันจะเกิดขึ้นได้เลยนะจ๊ะ
ใช
แล้วไป่เจอกัน 29-30 พฤศจิกายนนี้ครับ 1 ทุ่มตรงที่ Royal Paragon Hall นั่นเองนะจ๊ะ
อืม บอกได้เลยว่างานนี้พี่มอสฟิตเต็มที่รวมถึงแขกรับเชิญนะครับ
ถูกต้อง
ไปสนุกสนานกันได้เลยนะ
ใช่แล้วนะจ๊ะอ่ะกลับมาดูเรื่องข่าวบันเทิงของเราต่อดีกว่า เราเกริ่นไว้แล้ว เรื่องราวของน้องอเล็กซ์เรนเดลนั่นเองครับที่เป็นมีฉายาออกมาล่าสุดว่านักแสดงจอมแย่งซีนนั่นเอง
เออ เพราะว่านี่ไงเขาเล่นละคร
นะครับ ถูกงั้นเอาข่าวบอมก่อนได้ไหม
กับคุณบอมธนินคุณบอมธนินเนี่ย ก็โดนกระแส
อ่ะได้
ว่าแฟนคลับคุณแต้วเนี่ยไม่ค่อยโอเค
ทำไมล่ะ
เหมือนแบบมันเล่นกับคุณแต้วแล้วบอกว่ากระแสไม่โอเค
ก็คืออย่างนี้
เหมือนฝีมือไม่เท่ากัน
ไม่เราต้องวิเคราะห์ก่อน
อ่ะเล่า
เพราะว่าสวยร้ายสายลับที่เขาเล่นกับน้องริชชี่ถูกไหม
อืม เออใช่
นะ เขาก็ดูเป็นพระเอกหน้านิ่ง acting ธรรมชาติ
เออ
ส่วนน้องริชชี่เองก็เป็นนางเอกที่เล่นธรรมชาติเหมือนกันเขาบอกว่าสองคนนี้เนี่ยเดินตรงออกมาจากพงไพรในป่าลึก
เออ
<laughs> ดั่งไม้พยุงและหินแกรนิตอันนี้ฉันไม่ได้พูดเองนะมีสายเขาแซวกันมา
อ่า เออ
พอฝีมือการแสดงแบบนี้แล้วต้องมาคู่กับแต้วปุ๊บ
อืม
โดนแอนตี้สีจ๋า
คุณแต้วเขาเล่นละครดี มันก็เลยเอ๊ะ
ก็เลยแบบว่าแฟนคลับไม่โอเค
เหมือนคู่มันไม่ค่อย match กันเท่าไหร่
หลายคนก็กลัวว่าเอ๊ะบอมเนี่ยจะโดนว่าแฟนคลับแต้วเกลียดหรือเปล่าหรือจะโดนแต้วเนี่ยข่มหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ถึงขั้นขอร้องให้ถอนแต้วออกจากการเป็นนางเอกคู่กับบอมเลยนะเธอ
ใช่ นะฮะจนตอนนี้เกิดกระแสแอนตี้บอมธนินนะอย่างใหญ่โตจนบรรดา FC เนี่ยต้องเขียนจดหมาย
นี่ไงอย่างที่ฉันบอก
ถึงคุณสมรักเลย
ถูกอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝีมืออะที่ยังไม่ถึงอย่างที่เราบอกกันไปหรือเรื่องกระแสที่บอกว่าบอมเนี่ยอาศัยใบบุญของแต้วเพื่อจะอัปเกรดตัวเอง
ใช่ มันเกาะกระแสให้ละครมีกระแสจนจะได้ดังขึ้นหรืออะไรอย่างนี้
ถูกต้องอะทั้งหมดทั้งปวงเดี๋ยวเราไปถามบอมหน่อยดีกว่านะครับหลังจากเดินออกจากพงหญ้ามาแล้วได้รับข่าวนี้จะ
จะเข้าเมืองหรือว่ากลับเข้าป่าเหมือนเดิม
อ่ะบอมเชิญจ้ะ
เออ
โดยส่วนตัวเรื่องงานเรื่องละครนี้ผมว่า พอดีผู้ใหญ่ก็จะคุยกันว่าแบบ อาจจะเป็นเรื่องของ character เหมาะกันซึ่งจริงๆแล้วบอมบอกตรงๆว่าบอมก็ ไม่ทราบว่าบอมจะได้เล่นกับใครบอมอย่างที่เคยบอกว่าเวลาเลือกงานบอมก็จะให้การตัดสินใจอยู่ที่ผู้ใหญ่100%เลยครับ
ในส่วนของเราพอมีข่าวมาแบบนี้เราเสียใจไหม
เรารู้สึกนอยไหมเพราะว่าเหมือนแบบ
ก็คงไม่รู้สึกดีอะครับผมก็ จะพยายามทำให้ดีๆครับผมพยายามปรับปรุงครับผมเหมือนกับบางทีเราก็มีข้อบกพร่องก็ น้อมรับแล้วก็สัญญาว่าจะปรับปรุงครับผมจะพยายามพัฒนาให้จนถึงดีให้ได้สักวันหนึ่งครับก็จริงๆหลายๆคนที่เขาคอมเมนต์เขาบอกว่าก็เหมือนกับตรงนี้ยังจุดนี้ยังไม่ดีนะเขาอยากจะให้ปรับปรุงพัฒนาก็ขอบคุณนะจริงๆบางทีแบบ เวลาบอมทำงานก็ใส่เต็มร้อยบางครั้งก็ไม่รู้ว่าจุดบกพร่องอยู่ตรงไหนบ้างบางครั้งเนี่ยเวลามีคนดูบอกก็เหมือนกับเป็นกระจกบอกเราเราก็เขาบอกให้เราปรับปรุงผมก็จะปรับปรุงครับ
ก็น้อมรับ
ส่วนหนึ่งเขาบอกว่าเป็นเพราะเรามีข่าวฉาวเยอะเลยทำให้แบบว่ากลัวจะดึงแต้วแบบว่าลงมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
กลัวแต้วลง
อืตอนนี้บอมว่าไม่น่าเกี่ยวตอนนี้บอมว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับตอนนี้นะครับครับผม ก็
<laughs> ลองดูอีกสัก
ครับผมก็บอมสัญญานะครับว่าละครที่กำลังจะถ่ายทำบอมทำอย่างเต็มที่แน่นอนช่วงนี้ก็ไปเวิร์กช็อปพัฒนาเรื่องการแสดง
เรื่อง ค่ะ
อ่านนิยายแล้วก็ทำการบ้านอย่างเยอะมากๆเลยครับผมก็ จะทำอย่างดีที่สุดครับสัญญาเลยครับผม
อืม
คือเราว่าอะอย่างนี้การแสดงหรือ acting ที่ดีเนี่ยนะครับการแสดงออกทางสีหน้าบางครั้งเป็นสิ่งสำคัญแต่อย่างบอมอย่างเงี้ยถ้าเราวิเคราะห์กันจริงๆแล้วเนี่ยตัวตนเขาเป็นคนไม่มีการแสดงสีหน้า
ใช่ หรือเขาเป็นคน monotone ตลอดเมื่อกี้ดูสัมภาษณ์อ่ะไม่รู้ feel เลยเนาะ
เราไม่รู้เลยนะซันเดย์ว่าโกรธเสียใจดีใจหรือกังวลกับข่าวที่เกิดขึ้น
ใช่ น้ำเสียงเวลาพูดคุยมันก็ต้องมี dynamic นะพี่เออ
จริง อยากเชิญเขาไปออกอัลบั้มด้วยกับโมโนโทนเหมือนกันนะ น่าจะดีไม่แต่อันเนี้ยเราก็เลยอยากแนะนำว่าบอมเองก็อาจจะต้องพยายามมากขึ้นกว่าคนปกติ
<laughs> จริงๆ เออใช่
ที่เขามีการแสดงสีหน้าเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วนึกออกป่ะอันนี้เราพูดเพื่อแบบอยากให้น้องพัฒนานะ
อื ม มันก็จะดูแบบมีสีสันดูคนดูน่าดึงดูดกว่านี้อ่ะเนาะ
ใช่แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยบอมเป็นคนน่ารักเพราะว่าก็เคยไป one night stand กับอ๋องกับด้ามา
น่ารัก เป็นไง
น่ารัก
น่ารัก
แต่เขาก็ไม่มีสีหน้าจริงๆนะ
อ๋อเขาก็ยังนิ่งๆอย่างนี้เหมือนเดิม
ตัวจริงเขาก็เป็นอย่างนั้น
happy ก็อย่างนี้เศร้าก็อย่างนี้
happy ก็ อ๋อครับครับครับ
อ่า
อ๋อถ่ายรูปอ๋อครับครับอย่างเงี้ย
อันนี้คือสูตรของเขาละ
นี่คือสุดแล้วเราเลยค่อนข้างแบบ เอองั้นน้องบอมต้องรีบพัฒนาแสดงสีหน้าออกมานะลูก
บางที อยากเห็นในมุม private เขาเหมือนกันเนาะว่าจะเป็นไงเนาะ
อยากให้ซันเดย์พักก่อน
<laughs> อยาก
เอะอะเขาเรื่องนี้
เออ
บางทีพี่รู้สึกว่าน้องทำเกินไป
เออ <laughs> อยากรู
น้องทำเกินไป อยากให้น้องลองศึก้ษาด้านอื่นและมุมอื่นบ้าง
เอออ่ะ
นะครับอ่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องที่เกริ่นกันไว้แล้วนั่นคือเรื่องราวของอเล็กซ์เรนเดล
เออ
กลับมารับงานละครเรื่องสวยร้ายสายลับนะครับในบทบุลเลิศไมค์โจ๊กเกอร์
อืม ใช่
เป็นพระรอง
ก็นี่แหละประกบกับคุณบอมธนินเนี่ย
ถูก
ก็เลยมีหลายกระแสเมาว่าเล่นเนี่ยขโมยซีนคุณบอมไปเลยเพราะว่าคุณบอมเป็นพระเอก
ถูก
อืม
แต่พอมาอย่างนี้ก็เลยมีฉายาว่าอเล็กซ์เนี่ยเป็นนักแสดงจอมแย่งซีนขึ้นมาเจ้าตัวจะรู้สึกดีใจหรืออะไรไหมกับตำแหน่งนี้เดี๋ยวเราไปถามอเล็กซ์กันครับ
อืม ครับ
บททั้งหมดต้องบอกก่อนว่าคือผู้ใหญ่เขาส่งมาให้เราเล่นครับ แล้วเราก็ไม่ค่อยได้แบบ คือเราเชื่อมั่นในความคิดของผู้ใหญ่ที่เขาจะเอาบทมาให้เราเราไม่ได้ไปคิดอะไรเท่าไหร่ครับ พอเราได้มาเราก็พยายามจะทำออกมาให้ดีที่สุด ให้มันใส่ ความครีเอทีฟของเราลงไปด้วย ให้มันน่าสนใจ แล้วมันดูแปลกไปกับเรื่องอื่น ๆ ผมว่าคนเล่นละครที่เล่น เล่นแล้วเล่นได้มันมีเยอะครับ แต่คนที่จะแบบ เล่นให้มันหลายๆบทอะมันเป็นอะไรที่ยากและผมพยายามทำอย่างนั้นอยู่ครับ ในมุมมองผมผมก็ไม่เคยเล่นเป็นพระเอกอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วครับ ผมว่าผมเหมาะ กับวันเนี้ยผมมีความสุขที่จะเล่นเป็นตัว2หรือตัว3ที่มันมีความน่าสนใจ ที่แบบเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเด่นที่สุดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องการแย่งซีนแล้วก็เรื่องของการแบบ compare ระหว่างนักแสดงกับนักแสดงอีก ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ มันคนละบทกันอะมันคนละบทแล้วมันคนละคนแล้วมันคนละ ประสบการณ์มันไม่เท่ากัน มันไม่สามารถที่จะมาเทียบแล้วบอกคนนี้เก่งกว่าคนนี้ ผมว่าถ้าเกิดเราสลับบทกันมันอาจจะเป็นว่าอีกคนนึงเก่งกว่าคนนี้ก็ได้ คือมันไปพูดอย่างนั้นมันทำลายความรู้สึกของคนที่ได้ยิน แล้วเราได้ยินเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะดีใจคือ ผมว่าละครเรื่องนี้มันเป็นทีมมากกว่าเป็นอะไรที่มันเป็นคนเดียว
ส่วนตัวเราเคยเห็นแบบข้อความอะไรที่เขาว่าแบบเออแย่งซีนอะไรอย่างงี้ไหม
ก็เห็นครับ ก็เห็นเคยมีที่หนึ่งจะให้ผมแบบ ได้รางวัลในเรื่องของการแย่งซีนด้วย แต่เรามองว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราควรที่จะโปรโมทเท่าไหร่ มันไม่ใช่เรื่องเราไม่ได้เล่นละครตรงเนี้ยเพื่อที่จะแย่งเพื่อที่จะเอาความเด่นมาอยู่ที่เรา แต่เราพยายามที่จะดึงขึ้นมาให้มันน่าสนใจและทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
อืม
นะครับเรื่องราวของการแย่งซีนหลายคนก็รู้สึกว่าเป็นคำชม แต่อีกมุมนึงเนี่ยเขาก็มองว่ามันเหมาะสมหรือเปล่านึกออกไหมอายกตัวอย่างง่ายๆอย่างพี่ตั๊กบริบูรณ์
อ๋อ
ไปเล่นเรื่องไหนก็แย่งซีนอาแสดงคิดไงกับเรื่องนี้
ไม่หรอก คือเขาไม่ได้แย่งซีนแต่เขาเล่นแบบเต็มที่ในบทบาทที่เขาได้รับอะไรเงี้ยเวลาคนดูมันก็ดูแบบบางทีบทมันมี
ถู ก ถูก
dynamic มากกว่ามันก็เลยดูเราจำคนนี้ได้มากกว่าจำพระเอกอีกหรืออะไรอย่างงี้ไง
ใช่ แต่ในความรู้สึกเราอ่ะเรารู้สึกว่า ตราบใดก็ตามถ้าอเล็กซ์ยังเล่นอยู่ใน character ที่ตัวเองและผู้กำกับคุยกัน
เออ
ถึงมันจะออกมาแล้วมันแย่งซีนพระเอกอันนี้ช่วยไม่ได้แล้วนะ
ใช่ไม่เพราะว่าเอาเข้าจริงๆอ่ะตอนถ่ายผู้กำกับเขาก็ต้องสกรีนก็ต้องดูแลถ้าเขาไม่โอเคเขาก็ต้องคัดก็ต้องถ่ายใหม่
เขาต้องดูแล้ว ถูกถ้าเกิดอเล็กซ์เล่นเยอะเยอะเกินจนล้นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนั้นอีกเรื่องแต่ถ้าเขา
อืม อืม ใช่
keep character เขาได้แล้ว character เขาเป็นแบบนี้อันนี้ก็
นะก็ว่าไม่ได้เนาะอืมนะฮะ
แย่งซีนก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันนะครับอ่ะเอาใจช่วยด้วยเอาใจช่วยอเล็กซ์ด้วยเอาใจช่วยบอมธนินด้วย
เออ
เรานึกออกแล้ว
ทำไม
ฉันเคยเห็นเขาแสดงสีหน้าครั้งหนึ่ง
ตอนไหนวะ
โฟกัสไง
อ๋อขับโฟกัส
ตอนข่าวโฟกัสอันนั้นน่ะ หน้าเจือของจริงเลยจ้าอันนั้นคือเต็มที่แล้ว
อันนั้นคือเต็มที่แล้วใช่ไหมเต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว
รู้สึก disappoint เต็มที่แล้ว
<laughs> มากกว่านี้ไม่ได้ละ
นั่นแหละ ฉันนึกออกฉันเลยพูดขึ้นมาเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ามีข่าวของนี่คุณแก้วจริญญา
ทำอะไรอีกล่ะ
ที่ก็ได้แยกกันไปกับแฟนเก่าละ
ถูกแล้วตอนนี้ก็ได้ฉายาว่าเป็นคาสโนวีหน้าใสจะสโนวีขนาดไหนนะครับ
ช่วงนี้เป็นสาวหวานไปแล้วเนาะ
ใช่ไหมสวยมากอ่ะ
ไว้ผมยาวใส่กระโปรงสุดฤทธิ์
ติดตามช่วงหน้า EFM on TV ครับ
ปฏิทินบันเทิง e-Calendar เวลา 15 นาฬิกางานแถลงข่าวภาพยนตร์เรื่อง รักหมดแก้ว พบทีมนักแสดงอาทิ มาชาวัฒนาพานิชอ๊อฟปองศักดิ์ป๊อปปองกูล สงกรานต์เดอะไวท์ณร้านคลาสสิกแอนด์เลโท เวลา 17นาฬิกา30 นาทีงานแถลงข่าวการประกวด Cover Girl Contest พบมิวนิษฐา โยยศวดี และโมเมนภัสสรณลานเอเทียม 2 ชั้น 1 ศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์
EFM on TV.
EFM on TV.
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ชัวร์อยู่แล้วค่ะ
มั่วนิ่มแล้ว
เอาละครับก่อนจะมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อนะครับมีหนึ่งเรื่องนะฮะสำหรับคนชอบท่องเที่ยวมาฝากกันด้วยครับ
ใช่ครับ
นั่นคือดาสดาแกลลี่นะครับสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของปราจีนบุรีนั่นเองครับเขาจัดงานเทศกาลดอกไม้ในเรือนกระจกสุดยิ่งใหญ่ประจำปี
อืม
พอไปปั๊บเนี่ยจะได้พบกับพันไม้เมืองหนาวที่หาชมได้ยากในประเทศไทยนะ
อืม
แล้วก็มีประติมากรรมดอกไม้สุดเวอร์วังอลังการจากนักจัดดอกไม้ฝีมือต้นๆของเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศภายใต้แนวคิด When the Flower Says นั่นเอง
นะครับแล้วคุณผู้ชมนะครับจะได้พบกับการแสดงดนตรีในสวนดอกไม้ทุกวันหยุดมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังในเดือนมกราคมและก็กุมภาพันธ์ด้วย
นอกจากนั้นยังมีนิทรรศการ Electric Flower Show ครับการแสดงดอกไม้ประกอบแสงสีเสียงในห้องมืดครั้งแรกในประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็เพลิดเพลินกับฟาร์มทัวร์ที่จะพาทุกท่านนั่งรถรางเข้าไปชมทัศนียภาพจากมุมสูงของดินแดนดาษดานั่นเองครับ
ครับ และก็ปิดท้ายด้วยการแสดงน้ำพุเต้นระบำประกอบแสงสีเสียงแบบเต็มรูปแบบที่ส่งตรงมาไกลจากสหรัฐอเมริกาเลย
ถูกต้องงานเทศกาลดอกไม้เมืองหนาวประจำปี The Flower Sense Resort เขาใหญ่นะครับจัดขึ้นในวันที่ 5 ธันวาคม ถึง 1 มีนาคม 58 นะครับจังหวัดปราจีนบุรีก่อนทางขึ้นเขาใหญ่
อืม ครับ
ก็ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0901987583 0901987585 เว็บไซต์ก็ได้นะครับ dasda-happiness.com แล้วก็เว็บไซต์ facebook.com/dasdaflower นั่นเองนะคร
อืมัเนาะช่วงปลายปีแบบนี้ก็นี่แหละไปเที่ยวชมดอกไม้อากาศเย็นๆเนาะ
บ ใช่แล้วนะจ๊ะอ่ะมาปิดเบรกสุดท้ายกับความบันเทิงของเรากันดีกว่านะครับเรื่องราวที่เกริ่นไปละของสาวแก้วจริญญาครับที่หลังจากเลิกรากันไปกับพี่ป้องณวัฒน์
อืม ครับ ครับ
ก็มีข่าวกับหนุ่มๆเร่มาขายขนมจีบไม่หยุดหย่อนเลยนะครับเรียกว่าขายดิบขายดีอย่างคนล่าสุดที่เพิ่งเลิกกันไปเนี่ยก็คุณเอ
อืม ผู้บริหาร
ผู้บริหารคุณเอพี่เอนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมีข่าวกับไอ้หนุ่มอีกคนหนึ่งนั่นคือคุณอักอัครรัตน์
เออใช่
เพราะว่าลงรูปคู่บ่อย
อืม นักแสดงหนุ่มไฟแรง
ถูกแล้วก็ยังเมาต่อกันอีกว่าหนุ่มอักเนี่ยเป็นแฟนเก่าเพื่อนหวังเคลมต่อเพื่อนหรือเปล่าแถมยังชอบไปไหนมาไหนกันสองคนด้วยสรุปความสัมพันธ์คืออะไรเดี๋ยวต้องให้เขาบอกกันหน่อย
ครับ อา โอ้ตายๆครับ แล้วก็พ่อค้าขายขนมจีบไม่ได้มีคนเดียวช่วงนี้เธอเนื้อหอมมากๆนะคุณแก้วเพราะว่าก็มีหนุ่มเชนณัฐวัฒน์ก็ขยันทำแต้มทำคะแนนเหมือนกันแอบกระหนุงกระหนิงหวานฉ่ำกันตลอดแล้วก็ได้ข่าวมาว่าหนุ่มเชนเนี่ยเพิ่งเลิกรากับแฟนสาวนอกวงการไปหมาดๆอีกด้วย
จ้า อืม คุณพระคุณเจ้าหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าแก้วเนี่ยจะเป็นคนแอบซุ่มระเบิดขาเตียง
หรอ
เขาเลยเลิกกันไงเธอ
ดูสิเนี่ยไว้ผมยาวใส่กระโปรงเห็นไหม
แต่ฉันพูดเลยว่านางสวย
ไข่ไข่ดีไปเลยเนาะ
แต่ก่อนนางลุคทอมบอยแล้วพอนางมาสวยใสปุ๊บนะโอ้ตายขายดีชาวบ้านประชาชีอย่างเราก็อยากรู้ว่าตอนนี้เนี่ยแก้วเนี่ยยังได้ติดต่อกับพี่ป้องณวัฒน์อยู่หรือเปล่าความสัมพันธ์ที่มีคนเมาส์มาเหมือนกันว่าเหมือนจะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
return อยู่เนี่ย
มีคุยกันบ้าง
ใช่ไหม
อืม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 
อ่ะเดี๋ยวเราต้องให้แก้ว confirm กันนะครับอ่ะโอเคเชิญทั้งหมดทั้งปวงนี้แก้วจ๋าเคลียร์หน่อยจ้า
พี่อักเนี่ยคือความจริงแล้วไม่มีอะไรเลยค่ะ เพราะว่าพี่อักเป็น แฟนเก่าเพื่อนหนูค่ะ ใช่แฟนเก่าของเพื่อนหนูก็เลยแบบว่า รู้จักกันได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะเป็นพี่เดินน้องกัน ไม่ได้แบบว่าสนิทกันมากขนาดนั้น ไม่ได้บอกว่าไปไหนมาไหนด้วยกันสองคนไม่มีค่ะ คือก็จะไปเป็นกลุ่มใหญ่ๆโอ๊ยไม่นะคือเรากับเพื่อนเราก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรค่ะใช่
อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
แสดงว่าเราเคลียร์กับเพื่อนเรียบร้อยไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ กับพี่เชนก็ไม่มีอะไรเหมือนกันค่ะ คือเราก็บริสุทธิ์ใจของเราทั้งคู่ที่จะไปไหนมาไหนด้วยกัน คือเราก็เหมือนเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากกว่าค่ะซีเรียสตรงที่คนมองว่าหนูเป็นมือที่สามมากกว่าค่ะ คืออันนี้หนูก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เหมือนกันหนูก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยมันก็ค่อนข้างไม่แฟร์ที่แบบเราไม่สามารถพูดอะไรได้เลย ตั้งแต่เลิกกับพี่ป้องมาเนี่ยหนูก็ไม่ได้มีใครเลยค่ะ คือ ทุกคนหนูคิดว่ามันก็ต้องมีการศึกษากันก่อนที่จะเป็นแฟนกันอยู่แล้ว แต่หนูไม่เคยคบใครหลังจากนั้นเลยค่ะใช่
อย่างพี่เชนนี่ถือว่าได้ศึกษาไหม
ไม่ค่ะไม่เรียกว่าเป็นพี่น้องสนิทกันมากกว่า ก็ขอบคุณแล้วกันนะคะ ที่นึกถึง แต่ว่าเอ้ยหนูก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น จริงๆ คือหนูเหมือนหนูเป็นคน friendly มากกว่าค่ะ คือเป็นคนลุยๆ เป็นผู้หญิงที่แบบห้าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยแบบว่าสนิทกับคนง่าย คนก็อาจจะมองผิดไปหรือเข้าใจผิดอะไรบ้าง
นะครับมาต่อที่อีกหนึ่งข่าวเลยดีกว่านะจ๊ะอย่างรวดเร็วเพราะมีข่าวมาวงในมานี่
ใช่
ได้ดูพราวหรือเปล่า
ได้ดูแล้วก็ล่าสุดนี่ใครที่เป็นแฟนคลับอีเจี๊ยบเลียบด่วน
ใครอ่ะ
ใครอยากรู้เผือกเรื่องดาราเข้าไปในอันนี้
ทำไม
เพราะข่าวเนี้ยมาจากเจี๊ยบเลียบด่วน
เจี๊ยบเลียบด่วนเซตมา
รู้หมดทุกเรื่อง
เขาเมามาคุณพระคุณเจ้าบอกว่าอ้ำพัชราภาเนี่ยสะบั้นรักกับแอมพิธานเป็นรอบที่3แล้วเนื่องจากว่านะคุณอ้ำเนี่ยอาจจะติด character จากละครพราวแล้วก็ไปวีนเหวี่ยงระเบิดอารมณ์บ่อยๆจนฝ่ายชายเนี่ย
ทน
อดรนทนไม่ได้
ไม่ได้ทนไม่ได้เลยจนเขาบอกว่ามีข่าวมาว่าฝ่ายชายเนี่ยกลับไปหาแฟนเก่าเลยนะ
ว้ายทำจริงแต่ว่าล่าสุดกว่านั้นเขาก็กลับมาคืนดีกันละ
ทำไม เอาเหรอ
เคลียร์กันละ
เคลียร์กัน
แล้วนอกจากเคลียร์กันแล้วเนี่ยนะยังจับมือกันแน่นแน่นควงกันไปดูฤกษ์แต่งงานซึ่งหมอดูคนนี้เนี่ยเป็นหมอดูคนเดียวกับคุณนาเดียนิมิตวานิช
ครับ
เขาบอกว่าได้ฤกษ์มาแล้วก็คือปีหน้าแต่จะเป็นเดือนไหนวันไหนเนี่ยเขายังไม่บอกมา
แต่ก็ดูเป็นเขาเหมาะกันแล้วนะคู่เนี้ยถ้าจะแต่งก็โอเคเลย
เอาจริงๆ
คุณแอมพิธานกับคุณอ้ำเนี่ย
เขาโอเคมากเป็นคู่ที่เคมีลงตัวมากๆอ๋องเอาใจช่วยพี่อ้ำนะครับ
นะครับ กับอีกคู่นี้แยกย้ายเรียบร้อย
ใครกับใคร
คุณเอชลีกับสามีของเขาคุณมดฉัตรชัยที่เมื่อแต่งงานไปเมื่อปลายปีที่แล้ว
ครับเขาบอกว่า แม้ว่าคุณมดเนี่ยจะเข้ากันได้ดีกับลูกสาวคุณเออย่างน้องเอวีแต่สาเหตุการเลิกลาครั้งนี้เนี่ยพี่เอนะครับได้มีการบอกว่าทะเลาะกันบ่อยเกินไป
ฮะ ครับ
ซึ่งตนเนี่ยก็จะย้ายออกจากบ้านคุณมดฉัตรชัยให้เร็วที่สุดในเร็วๆนี้
เนาะ
และจะจดทะเบียนหย่าในอาทิตย์หน้าพี่เอเนี่ย phone in กับหลายรายการมากแต่พ่อรายการเราโทรไปเนี่ยนะพี่เอดันป่วยเสียก่อน
ใช แฮปโอ้ย
อย่างนี้เลยเหรอพี่เอเซดแดดเหรอ
ไม่ไหว
ไม่สบายอย่างนี้ใช่ไหม
เหมือนไม่ได้ติดคอ
โอ้ happy นะครับไม่เป็นไรเราเอามาอัปเดตแล้วนะครับพี่เอครับเอาใจช่วยพี่เอด้วยนะจ๊ะอ่ะก่อนจากการมีหนึ่งเรื่องฝากไว้นะครับกับกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิทัล
นะฮะ ใช่นะฮะ อ่ะ
GMM Z Season นั่นเองกล่องนี้เนี่ยฟังก์ชันครบไม่ว่าจะเป็นความคมชัดระดับ Full HD
ครับ
1080p 1080p นะ Multiplayer ดูภาพดูหนังฟังเพลงด้วย USB ได้ด้วยมีปุ่มกดหน้าเครื่องสามารถใช้งานได้แม้รีโมทเนี่ยน้องหมาคาบไปซ่อนเราไม่มีรีโมทเราก็เปิดปุ่มได้รูปทรงสวยงามทันสมัยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนมีรสนิยมเช่นคุณและพวกเรา
ครับ ใช่ครับราคาไม่แพง 999 บาทเท่านั้นหรือว่าใช้คูปองจากกสทช.เป็นส่วนลดในการแลกซื้อสินค้าก็ได้นะครับจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศแล้วก็ที่สำคัญรถไฟฟ้า BTS ก็ซื้อได้
ใช่แล้วอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมโทรเลยล็อกเลข call center 027117698 และที่สำคัญฟรีเสาอากาศดิจิตอลทีวีความเร็ว 25 เดซิเบลด้วยนะจ๊ะเรียกว่าแรงมาก
อืม
ๆ เลยนะครับ เอาล่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณทุกการติดตามด้วยแซ่บมาก ๆ เลยนะครับติดตามได้ใหม่
ใช่
1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มที่นี่นะครับ EFM on TV ทาง GMM Channel นะคร
ครับวันันี้หมดเวลาลงแล้วซันเดย์แล้วก็พี่อ๋องอ๋องต้องลากันไปก่อนนะฮะ
บ ไปแล้วนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ